สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ขอ เชิญท่านผู้ชมเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะครับวันนี้ผมอาจารย์ธนภัทรนะครับหรือสสุวรรณนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับวันนี้ผมได้มาเชิญอาจารย์ธันยชนกหรืออาจารย์อ้อนะครับมาออกรายการนะครับสวัสดีครับอาจารย์อ้อ
ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับของเรานะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับวันนี้อาจารย์อ้อจะมานำเสนออะไรบ้างครับ
ก็ไม่ได้เจอ ค่ะ ก็ตามในเรื่องของอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็เสนอในเรื่องของตัวเลขแห่งโชคลาภ ดวงดาวที่เป็นโชคลาภนะคะ
ครับ
ของวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ สองห้าหกสี่
ครับ
นะ อาจารย์ก็ได้วิเคราะห์มา เราก็ไม่ได้เจอกันนานนานเนาะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า
<laughs> พอสถานการณ์โควิดนะทำให้ห่างหายกันไป
ค่ะ ค่ะก็ ค่ะ ก็เลยหายกันไปนะคะ
นะครับ
ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในการปลดล็อกแล้วนะคะ
ครับครับ
ก็ได้เข้ามาเดินทางเข้ามาหา เอ่อ ในกรุงเทพได้อย่างสะดวกขึ้นนะคะ
ครับ
ก็เลยคิดถึงค่ะท่านผู้ชมนะคะ งั้นเดี๋ยวอาจารย์
ก็ ผมก็เคยบอกอาจารย์บอกอาจารย์อ้อมารู้สึกว่าแฟนคลับเราคิดถึงอาจารย์อ้อนะเขาก็สอบถามผมมานะ
ค่ะ ค่ะ
ในในเพจแล้วก็ในในไลน์พวกเป็นสมาชิกของเราก็โทรถามมาผมบอกคงจะเร็วๆนี้แหละครับ
ค่ะค่ะ มีบางท่านก็
แล้วก็บอกมีโอกาสก็จะเชิญอาจารย์อ้อมาก็
ค่ะมีบางท่านก็ไลน์ไปถาม อาจารย์ไม่จัดแล้วเหรอคะ อะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่
นะคะ
ครับ
ก็ไม่ละค่ะ เพราะว่ายังอยู่ในสถานการณ์โควิดเนาะ
อันนี้ ครับ ตอนนี้ก็อาจารย์อ้อก็มาตามคำเรียกร้องนะครับของท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับของเรานะครับอาจารย์อ้อก็นำเสนอเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ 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 งั้นเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอยก
ยกเพจก่อนเนาะ
แผงไปเลยนะนะครับยกแผงไปให้นะครับเอาละผมว่าผมจับให้ดีกว่าอาจารย์อ้อก็
ค่ะอาจารย์
บรรยายไปแล้วกันนะ
ค่ะ ในวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ เป็นตรงกับวัน เอ่อ วันจันทร์นะคะ หนึ่งมีนาคมที่ตรงกับวันจันทร์นะคะ วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนาะ ดาวที่มาสถิตอยู่ลัคนานะมาจรอยู่ในราศีสิงห์นะคะ บ้านของราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์นะคะ วันนี้ดาวอาทิตย์แข็งแรงนะคะ และดาวอาทิตย์ก็ยังมีเอ่อตำแหน่งด้วยนะคะ ตำแหน่งของดาวอาทิตย์ก็คือได้ตำแหน่งของเอ่อราชาโชคในตรียางนะคะ อาจารย์ก็เลยมองว่าดาวอาทิตย์ทั้งแข็งแรงด้วยนะคะ อาจารย์สังเกตนะ อาจารย์ก็จะแบบว่าเล็งๆว่าช่วงนี้ดาวดาวอาทิตย์อะนะคะ ก็มีโอกาสเฉียดไปเฉียดมานะคะ ก็เลยคิดว่ารอบนี้อาจารย์ว่าดาวอาทิตย์มีโอกาส อาจารย์ก็ให้ดาวอาทิตย์เด่นไว้
ครับ
นะคะ ตรงกลางเลย
ครับ
มีคุณภาพของความแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ยังไป สถิตอยู่ในตอนช่วงตรียางเนี่ยเขาไปอยู่ในภพของลาภะนะคะ อาจารย์ก็มองว่าดาวอาทิตย์แข็งแรงด้วยเป็นลัคนาด้วยนะคะ ความแข็งแรงก็มีด้วยนะคะ อาจารย์ก็เลยให้นะคะที่ดาวอาทิตย์ ดาวต่อมาที่อาจารย์มองเห็นก็คือวันจันทร์นะคะ ดาวของวันจันทร์นะ ดาววันจันทร์ก็สวยงาม วันเลขเลขจันทร์เนี่ยนะคะ ค่ะ ดาววันจันทร์ได้ในตำแหน่งของราชาโชคนะคะ ดาววันจันทร์สวยเพราะรอบนี้ก็มาอยู่ที่ในราศีกันซึ่งเอ่อเป็นลัคนาอยู่ราศีสิงห์แล้วเนี่ยราศีกันจึงกลายเป็นภพกระดุมพระนะคะ ดาวจันทร์ก็เลยอยู่ในภพของกระดุมพระและแข็งแรงในองศานะคะ อาจารย์ก็คิดว่าดาวจันทร์มีความงดงามในรอบนี้ อาจารย์ก็เลยให้ดาวจันทร์ไว้นะคะ ดวงที่สองนะคะ ต่อไปดวงที่สามนะที่อาจารย์มองเห็นนะคะว่าสวยค่ะ ดาวพุธค่ะนะคะ ดาวพุธนะคะ รอบนี้องศาสวยแล้วยังเป็นเอ่อเขามาจากเจ้าเรือนที่เป็นลาภะและกระดุมพระนะคะ เขาก็มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังไปสถิตอยู่ในภพลาภะในนวางนะ เขาก็เลยเออสวยจังเลยนะดาวพุธรอบนี้นะคะ ก็เลยดึงดาวพุธออกมานะคะ ดาวต่อมาที่คิดว่ามีความ เหมือนจะมาในรอบที่แล้วก็ยังไม่มา อาจารย์ก็ว่ารอบนี้น่าจะมานะสวยนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสได้กระดุมพระในนวางนะคะ และดาวพฤหัส ยังได้ เกณฑ์นะคะ เป็นประด้วยในตรียางก็คือการทำเพื่อผู้อื่นนะคะ การที่เอ่อเหมือน ถูกเรียกร้องแล้วก็เสียสละและทำให้ผู้อื่นนะคะ อันนี้อาจารย์ก็มองว่าเกณฑ์ตรงนี้ดาวพฤหัสสวยนะคะ แล้วเขายังมีโอกาสที่จะมาแบบไม่คาดคิดได้นะคะ ในดาวพฤหัส ต่อไปดาวสุดท้ายที่อาจารย์มองเห็นนะว่าจะมีโอกาสในรอบนี้อีกนะคะ ก็คือดาว ศุกร์ ดาวศุกร์รอบนี้สวยนะคะ ดาวศุกร์สวยรอบที่แล้วดาวเกตสวยนะคะ รอบนี้ดาวศุกร์สวย แต่ก็อย่าลืมเนาะสองตัวนี้เหมือนเป็นฝาแฝดนะคะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นศุกร์หรือเกตนะคะ เขาเหมือนฝาแฝดกัน ศุกร์นี่อยู่ในปุตตะนะคะ สถิตอยู่ในปุตตะในนวางนะคะ ส่วนเกตนี่ติดสถิตอยู่ในกระดุมพระนะคะ มันเป็นอะไรที่เออสองดาวนี้มีวนเวียนวนเวียนที่มีโอกาสที่จะมา อย่างที่อาจารย์เคยพูดทิ้งไปตั้งแต่ปีที่แล้วอะว่าจะสังเกตว่าดาวเกตและดาวศุกร์รอบช่วงระยะเนี้ยระยะระยะหลังๆปลายปีนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นกระแสอยู่จะมีอิทธิพลและมีโอกาสนะคะ เพราะเขาจะอยู่ใน ช่วงของการที่จะให้โชคหรือให้โอกาสกับ การเสี่ยงโชคได้นะคะ และเขาก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีในรอบนี้อีกเนาะ อาจารย์ก็เลยให้มาทั้งหมดสรุปนะคะ ก็มีดาวอาทิตย์นะคะ นะดาวจันทร์นะคะ ดาวพุธนะคะ
ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสนะคะ
ดาวศุกร์
ดาวศุกร์
แล้วก็ดาวเกต
แล้วก็ดาวเกตดึงมาด้วย เดี๋ยวจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะหนูไม่กลับเหมือนรอบที่แล้วที่เขาไม่กลับกันนะคะ เขาก็มาเสียใจกันนะคะ สามเก้าอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ไม่กลับกันนะคะ จริงๆแล้วเขาเล่นสามหกอย่างเงี้ยไม่กลับสามเก้าเนี่ยนะคะ ก็มาเสียใจเพราะว่าอาจารย์เคยพูดแล้วว่าเลขนี้คือเลขฝาแฝด ถ้าเล่นก็ต้องเล่นนี้ด้วย ถ้าว่าเล่นเกตก็ต้องเล่นศุกร์เล่นศุกร์ก็ต้องเล่นเกตอย่างเงี้ยนะคะ อย่าลืมเขาตีลังกากันนะ อันนี้ก็เตือนไว้ก่อนเนาะค่ะ ส่วนตัวเลขที่อาจารย์จับคู่ให้แล้วก็อาจารย์มองเห็นนะคะ ก็มีสี่หกนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สองเนี่ยอาจารย์มองเห็นนะว่าดาวมฤตยูรอบนี้ดาวศูนย์เนี่ย เขาอยู่ในปุตตะในนวางนะ แล้วอาจารย์ก็ว่าเออมันมีโอกาสนะ แต่ว่าตัวเลขอาจารย์ให้เยอะแล้ว อาจารย์ก็เลยให้อย่างเงี้ยนะคะ ศูนย์สองนะคะ จับคู่ให้ สี่สาม แล้วก็สี่ศูนย์นะคะ หกห้า เก้าสี่ หกเจ็ด ห้าสี่ เก้าห้า แล้วก็สองห้า นะคะ ก็แคปหน้าจอนะคะ เลขสี่กับเลขศูนย์ ค่ะโอเคค่ะ อาจจะไม่ตรงเนาะ
อืม
อ่ะเรียบอ่ะแคปหน้าจอนะคะ อ่าเผื่อจะเป็นตัวเลขที่ให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมในรอบวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่นี้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะคะ ในวันจันทร์ที่หนึ่งมีนาคมนี้ทุกทุกท่านเลยนะคะค่ะ
คุณอาจารย์อ้อก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ว่าอาจารย์อ้อเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะนำเสนอท่านผู้ชมและแฟนคลับของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับ
ตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็รับพยากรณ์ดวงนะคะ อยู่ในช่วงของการติดต่อกันทางไลน์นะคะ โดยการโทรมาทางโทรศัพท์มือถืออาจารย์ก่อนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกสาม ห้าห้าหกสี่ นะคะ
ตามตามป้ายนี้นะครับ
ค่ะ ย้ำนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกสาม ห้าห้าหกสี่ นะคะใครที่สนใจอยากให้อาจารย์ออกคำพยากรณ์ดวงให้นะคะ
ครับ
หรือให้อาจารย์เป็นที่ปรึกษาของดวงของปัญหาที่ท่านมีนะคะ ก็โทรมาติดต่อกับอาจารย์ได้นะคะ ตามเบอร์ที่โชว์นี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้อาจารย์
เอาละเอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับผมฐานะผู้ดำเนินรายการนะครับขอแจ้งกับท่านผู้ชมแฟนคลับของเรานะครับว่าที่สมาคมเรานะครับมีอาจารย์หลายท่านนะครับหลายสาขาหลายแขนงนะครับมาบริการพยากรณ์ดูดวงให้ท่านอยู่ที่สมาคมแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
มีหมุนเวียนกันอยู่ทุกวันนะครับท่านผู้ใดมีความสนใจนะอยากจะให้เราทำการพยากรณ์นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของสมาคมเรานะครับ
ค่ะ
ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่ เก้าหนึ่งสองสองนะครับ
ค่ะ
นะ ถือทวนอีกครั้งหนึ่งอาจารย์เอาทวนอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ ก็เบอร์ของสมาคมนะคะ ที่บางขุนนนท์นะคะ ถ้าใครอยากจะมาติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่ เก้าหนึ่งสองสองค่ะ
สองสองนะครับ แล้วท่านผู้ใดนะครับมีความสนใจอยากจะมาเรียนนะสาขาวิชาใดหรืออยากจะเรียนวิชาเอ่อ อัครวิชาธาตุโหราศาสตร์พม่าก็โทรมา สอบถามได้นะหรือโทรมาติดต่อสมาคมได้นะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านผู้ใดต้องการจะจะมาเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับที่โดยอาจารย์พิโยคงเจริญนะครับท่านจะการทำการสอนนะครับสอนให้ฟรีนะครับนะในช่วงเวลาวัน วันพุธนะครับวันพุธบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับท่านจะมาทำการสอนนะครับฟรีนะครับท่านผู้ใดมีความสนใจก็มาศึกษามันอยากจะมาเรียนอย่างมาแล้วก็เชิญนั่งรับฟังไปก่อนนะครับเราจะสนใจว่าเออเราน่าจะเรียนได้นะจะเรียนต่อก็ค่อยมาสมัครเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ของอาจารย์พิโยนี้ท่านบอกว่าให้ฟรี
เรียนแล้วสนุกก็
อ่า
ลงเรียนเลย
เรียนเลยนะของอาจารย์พิโยนี้ท่านก็บอกว่าเป็นมาเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ย
นะคะ
มานั่งทดลองฟังดูแล้วสนใจแล้วพอจะเรียนได้ไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราจะจะเข้ามาก็อาจจะมาขอคำแนะนำปรึกษากับท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญก็ได้นะครับท่านเป็นคนที่ใจดีมีเมตตาน่าจะถามอะไรท่านก็โอเคแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะช่วยตอบคำถามได้นะครับ
ค่ะ
เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทางสมาคมเราด้วยนะครับเพื่อจะเป็นขวัญและกำลังใจและเป็นให้กับทีมงานของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับผมขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนณที่นี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ